สุขภาพจิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
นะคะ พลังสุขภาพจิตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ก็เป็นสโลแกนของงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับงานนี้นะครับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ จัดงานขึ้นเป็นสัปดาห์สุขภาพจิตทุกๆปีนะครับเพื่อลดความเครียดลดความวิตกกังวลของประชาชนชาวไทยนะครับประกอบกับ
ยิ่งช่วงนี้นี่คนไทยเครียดกันมากนะคะ
เครียดกันมากนะครับแล้วก็ในทางนี้นะครับเราก็มีงานนี้ขึ้นมาเพื่อจะสร้างพลังนะครับพลังสุขภาพจิตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีสภาพต่างๆปัญหามากมายในสภาพปัจจุบันที่ท่านได้ทราบกันอยู่นะครับ
ค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองนะคะ หรือว่า ภาวะทางธรรมชาติต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันอดเครียดไม่ได้เหมือนกันนะคะคุณ
ครับผม
นะคะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมีวิธีที่จะทำยังไงให้หายเครียดนะคะ
ซึ่งในการ
ซึ่งเราก็มีเป็นวิธีการด้วยนะคะ เรียกว่าเจ็ดพลังสุขภาพจิตค่ะ อย่างแรกก็คือว่าทำใจให้นิ่งนะคะ แล้วก็ตั้งสติให้ดี ข้อสองก็คือมองโลกในแง่บวกค่ะ สามก็คือว่าเข้าใจปัญหา สี่ก็คือว่ามองดูตัวเองอย่ามัวแต่โทษผู้อื่นนะคะ ห้าก็คือว่ามีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อชีวิตและสิ่งที่ดีงาม หกนะคะ ลงมือทำค่ะ เพราะว่ามัวแต่พร่ำบ่นเนี่ยไม่เห็นผลแน่นอนนะคะ เจ็ดดูแลสุขภาพร่างกายให้สดชื่นแข็งแรงอยู่เสมอ อันนี้ก็คือเจ็ดวิธีการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขและก็สุขภาพจิตดีขึ้นค่ะ
ครับแล้วในเจ็ดวิธีการก็มีพวงกุญแจที่จะแจกให้ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับแข็งแรงแล้วเราก็จะเห็นปัญหาและวิกฤตเปลี่ยนวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสในชีวิตของเราแล้วก็ถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็จะช่วยให้เป็นกำลังใจเป็นฐานสำคัญให้จิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็
ค่ะ
มีสุขภาพจิตที่ดีต่อไปครับ
เรียกว่าสุขภาพจิตดีชีวิตก็สดใสนะคะ คนรอบข้างเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะ อย่างเช่นน้องวิเนี่ยเมื่อเช้ามานี่แบบรถติดเหมือนกันนะคะ แถวนี้ จริงๆแถวบ้านเดียนะคะเนี่ยอยู่แถวนี้เดียเป็นคนนนท์เหมือนกันค่ะกะว่าอุ้ยมาแป๊บเดียวถึงโอ้โหติดเหมือนกันแฮะ ก็รู้สึกเครียดเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็เลยทำไงดีเริ่มหงุดหงิดแล้ว อ้าวขับรถเร็วๆหน่อยอย่างงู้นอย่างนี้ เปิดเพลงสักนิดนึงเอออารมณ์ดีขึ้น
ครับ
ต้องหาทางจัดการกับอารมณ์ตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
ครับผมเช่นกันถ้าเราไม่มีการถ้าเราไม่มีการวางแผนในการเดินทางนะครับเมื่อเช้านี้ผม
ค่ะ
แก้ปัญหารถติดของคนกรุงเทพมหานครโดยที่ขับมาช้าขึ้นมานิดนึงนะครับ
ค่ะ
ปกติก็เกรงเหมือนกันนะครับว่าเราจะมาทันงานนี้หรือเปล่าเพราะเริ่มกำหนดการเป็นสิบโมงเป็นเก้าโมงนะครับแต่ก็พยายามที่จะมานะครับยิ่งได้มาพบคุณนาเดียผมเชื่อว่าทุกท่านคงเห็นเหมือนกับผมนะครับความเครียดความวิตกกังวลหายไปสิ้นจากมาไปสิ้นเลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวก็ต้องพยายามทำหน้าไม่เครียดนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเครียดด้วย เดี๋ยวคนอื่นเจอแล้วจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้เครียดจังอะไรแบบนี้นะคะ มีความเครียดเมื่อไหร่ก็พยายามตัดทิ้งค่ะ เรามามีความสุขกันดีกว่านะคะ
ครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนี้นะครับคุณนาเดียนะครับเราจะมีการแสดงสวยๆอันวิจิตรการตานะครับที่
เป็นการเปิดงานในวันนี้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็น จะเป็นการแสดงที่แฝงข้อคิดที่ดีๆเกี่ยวกับพลังสุขภาพจิตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสอีกด้วยจาก ภัทราวดีเธียเตอร์นะครับ ขอเชิญทุกท่านชมได้เลยนะครับ
ค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะ ชื่อว่ามนุษย์ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ